สอนสมัคร LazPayLater เสร็จภายใน 1 นาที สมัครไวมากเอกสารไม่ต้องส่ง คลิปนี้จะมาสอนวิธีการสมัคร LazPayLater ใน Lazada นะครับ ซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือไม่มีบัตรก็ผ่อนได้ทำได้ง่ายๆมากเลยนะครับนะ แล้วก็เร็วมากด้วยนะ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ คุณสามารถไปดูคลิปรีวิว LazPayLater ของ Lazada วิธีการสมัคร LazPayLater ของ Lazada วิธีการใช้งานซื้อของและวิธีการชำระเงินได้ที่สารบัญใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับนะ ก็เพื่อความสะดวกแล้วกันเนาะ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ ก็ช่องนี้เป็นช่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเป็นหลักเลยนะครับนะ ใครสนใจเรื่องสินเชื่อเนี่ยและถูกกฎหมายเนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็บอกนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันมีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปผมไปใช้เอาไปตัดต่อนะครับ คุณต้องดูในช่องผ่อนยืมกู้ออมเท่านั้นนะครับนะ ถ้าคุณเจอผมในช่องอื่นเนี่ยโอกาสสูงมากๆเลยนะครับ ที่จะเป็นมิจฉาชีพนะ ปกตินะครับสินเชื่อจะไม่มีการสมัครผ่านไลน์ข้อความ Facebook อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ คุณต้องสมัครผ่านแอป หรือว่าเว็บไซต์ลงทะเบียนให้เขาติดต่อกลับมานะครับ หรือว่าไปที่ธนาคารนะครับนะ เข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสมัครผ่านไลน์หรืออะไรก็ตามนะ และสุดท้ายนะครับเขาเรียกร้องให้คุณจ่ายเงินอะไรก่อนสักอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่าแก้ไขเลขที่บัญชี ค่าแก้ไขชื่อนามสกุล ค่าแก้ไขอะไรสักอย่าง ค่านู่นค่านี่อะไรประมาณเนี้ย หรือพูดง่ายๆคือวางเงินก่อน หรือคุณต้องจ่ายเงินก่อนประมาณเนี้ย คือคุณต้องยุ่งกับเงินที่คุณมีก่อนเนี่ย นั่นคือมิจฉาชีพ 100% นะครับ คุณเลิกคุยเลยนะครับ แล้วก็บล็อกไปทำบัตรประชาชนใหม่แค่นั้นก็คือจบนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะ ส่วนเรื่องที่เขาขู่จะฟ้องนู่นฟ้องนี่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ไอ้พวกนี้มันฟ้องอะไรไม่ได้นะครับนะ สำหรับวิธีการสมัคร LazPayLater นะครับ ซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือว่าไม่มีบัตรก็ผ่อนได้เนี่ย คุณต้องมี Lazada Wallet ก่อนนะ ซึ่งผมเปิดไปนานแล้วนะครับ เลยไม่ได้มีคลิปแนะนำนะ ขอเอารูปจากใน Lazada เนี่ยมาโชว์แทนแล้วกันนะครับ ใครที่ทำผ่านแล้วสามารถเลื่อนต่อไปได้เลยนะ ก็ให้กดที่หน้าบัญชีด้านล่างขวามือ ดูตรงกลางๆนะครับ ก็จะเห็น Lazada Wallet กดเปิดใช้งาน แล้วก็มาอีกหน้าหนึ่งกดเปิดใช้งานอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ จากนั้นก็กดรับโค้ดนะครับ ทาง Lazada เนี่ยก็จะส่ง SMS เข้ามา ก็ให้ใส่ไปเลยนะ เป็นตัวเลข 6 หลัก จากนั้นก็กดยอมรับข้อตกลงและนโยบายความเป็นส่วนตัว แล้วกดเปิดใช้งาน Lazada Wallet ได้เลย ขั้นตอนการยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและใบหน้า ก็ให้เลือกฉันเป็นคนไทยแล้วกดถัดไปได้เลย หน้าถ่ายรูปบัตรประชาชนก็ต้องถ่ายรูปทั้งหน้าบัตรและหลังบัตรประชาชนนะครับ จากนั้นก็กดเลือกมาเริ่มกันเถอะเพื่อถ่ายรูปตัวเองยืนยันตัวตน หน้ายืนยันว่าข้อมูลส่วนบุคคลของท่านถูกต้อง เช็คให้ถูกต้องก่อนแล้วกดถัดไปได้เลย ระบบก็จะทำการยืนยันตัวตนให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ส่วนใหญ่คือบัตรประชาชนไม่ชัดทำให้ชื่อนามสกุล หมายเลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตร วันเดือนปีเกิดเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ออมทั้งทาง Facebook YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะ พอเสร็จแล้วนะครับแล้วกลับมาที่หน้าหลักของ Lazada นะครับ ที่ด้านล่างมุมขวาที่เดิมเลยนะ บัญชีกดเข้าไปได้เลยนะ หน้านี้ดูด้านล่างๆนิดนึงก็จะเจอกับคำว่า Lazada Pay ก็จะมีคำว่าเครดิตสูงสุด 100,000 บาท laz pay later ก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลย หน้า LazPayLater ก็จะมีบอกวงเงินสูงสุด 100,000 บาท จ่ายเดือนถัดไปดอกเบี้ย 0% หรือผ่อนชำระ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือน ก็ขอดักไว้ก่อนนะครับเผื่อใครคิดไปไกลนะ ส่วนใหญ่ได้วงเงินราว 4,000 บาทนะครับ มีบางคนได้ 8,000 และ 2,000 บาทบ้างนะครับนะทำใจไว้ก่อนนะ แต่ใช้ไปราว 2-3 เดือนเนี่ยก็จะได้วงเงินเพิ่มอีกทีนึง ส่วนเรื่องผ่อนเนี่ยผมผ่อนได้แค่ 3 เดือนกับ 6 เดือนนะครับ ส่วน 9 เดือนและ 12 เดือนเนี่ยยังไม่มา ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่หรือว่าต้องวงเงินเพิ่มก่อนนะครับ ใครสมัครได้บ้าง คุณมีสัญชาติไทย คุณมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี ถ้าโอเคก็กดติ๊กถูก การดำเนินการต่อไป ท่านยืนยันว่าเข้าใจและตกลงยอมรับในเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดสมัคร LazPayLater ได้เลย หน้ายืนยันเลขหมายโทรศัพท์ของคุณ Lazada จะส่ง OTP มาที่เบอร์เรา ก็กรอกลงไปได้เลย แล้วก็กดส่ง หน้ายืนยันใบหน้าเพื่อเปิดใช้งาน LazPayLater ก็กดเริ่มยืนยันใบหน้าได้เลย ก็ถ่ายรูปและทำตามที่แอปบอกให้เรียบร้อย ก็กดต่อไปได้เลย ใครสมัครผ่านแล้วนะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่า ผ่านแล้วกู้ได้แล้ว ได้วงเงินเท่าไหร่ก็บอกกันได้เลยนะครับนะก็มาเล่าให้ฟังให้คนอื่นเขามองว่าแบบเนี่ยมันมีคนกู้ได้จริงนะคนนี้ได้วงเงินจริงนะได้วงเงินเท่าไหร่เขาจะได้มีกำลังใจแล้วแบบว่าเห็นว่าแบบมันกู้ได้จริงอ่ะเขาจะได้ไม่ไปโดนมิจฉาชีพหลอกเขาจะได้ไม่ไปต้องกู้สินเชื่อนอกระบบนะครับนะก็ลองดูนะครับก็ช่วยๆกันแล้วกัน ก็ผมก็บอกได้แค่นี้แหละว่าส่วนใหญ่ผมก็กู้จริงเกือบทั้งหมดเลยนะครับ มีที่ไม่กู้ก็มีเพราะมันกู้ไม่ผ่านนั่นเอง <laughs> อย่าคิดมากเลยนะครับ หน้าลงทะเบียน LazPayLater ยืนยันสำเร็จก็ให้กรอกข้อมูลอื่นๆ ก็จะมีข้อมูลติดต่อที่อยู่อาศัยและอีเมล ซึ่งตรงนี้มีให้อยู่แล้ว อาชีพอะไรก็เลือกไปนะครับ ส่วนตัวมองว่าถ้าเกิดคุณเลือกนักศึกษาว่างงานเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะผ่านนะครับ กรณีเลือกแล้วก็จะมีให้กรอกด้วยว่าพนักงานทั่วไปจะให้กรอกที่ทำงานและที่อยู่บริษัทด้วยแต่แค่คร่าวๆ ผู้ติดต่อฉุกเฉิน ซึ่งปกติสินเชื่อจะไม่ยุ่งด้วยนะครับ นอกจากว่าเราเนี่ยไม่จ่ายตังค์และติดต่อไม่ได้เนี่ยเขาถึงจะโทรหาผู้ติดต่อฉุกเฉินนะครับ ผมก็กรอกผู้ติดต่อฉุกเฉินไปเลยนะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่อ เอาเลขศูนย์ด้านหน้าออกด้วยนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ จากนั้นก็กดส่งรายละเอียดได้เลย หน้าตั้งค่ารหัสผ่านก็กดตั้งรหัสพินได้เลย เป็นเลข 6 หลักก้อยกรอก2ลอก2ช่องนะครับ กรอกใส่ให้เหมือนกันเลยนะครับ แล้วกดยืนยันพินข้างล่างนี้ได้เลย ก็จะส่งข้อมูลสมัครสำเร็จ เรากำลังทำการตรวจสอบลูกค้า 99% จะทราบผลภายในเวลา 5 นาที กรุณารอสักครู่สำหรับผลเนี่ยรู้ผลภายใน 10 วินาทีนั้นเลยนะครับ การสมัคร LazPayLater ของคุณอนุมัติแล้ว ผมก็ได้วงเงินมา 4,000 บาทนะครับ เท่ากับที่หลายๆคนบอกเลยนะ และเราสามารถเอาวงเงินนี้ไปซื้อของได้ทันทีเลยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการสมัคร LazPayLater ใน Lazada นะครับ ก็ขอให้ทุกคนสมัครผ่านแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ จะสอนวิธีการใช้งาน LazPayLater และปัญหาที่หลายคนเจอนะครับ ก็คือไม่สามารถใช้งานได้ ไม่สามารถซื้อของได้ ไม่สามารถกดได้นะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับนะ ก็ติดตามชมกันตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ใครสมัครผ่านแล้วนะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะครับ พิมพ์คำว่า ผ่านแล้วกู้ได้แล้ว ได้วงเงินเท่าไหร่ก็บอกกันได้เลยนะครับนะก็มาเล่าให้ฟังให้คนอื่นเขามองว่าแบบเนี่ยมันมีคนกู้ได้จริงนะคนนี้ได้วงเงินจริงนะได้วงเงินเท่าไหร่เขาจะได้มีกำลังใจแล้วแบบว่าเห็นว่าแบบมันกู้ได้จริงอ่ะเขาจะได้ไม่ไปโดนมิจฉาชีพหลอกเขาจะได้ไม่ไปต้องกู้สินเชื่อนอกระบบนะครับนะก็ลองดูนะครับก็ช่วยๆกันแล้วกันก็ผมก็บอกได้แค่นี้แหละว่าส่วนใหญ่ผมก็กู้จริงเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีที่ไม่กู้ก็มีเพราะมันกู้ไม่ผ่านนั่นเอง <laughs> อย่าคิดมากเลยนะครับแล้วก็อีกนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับก็พิมพ์คำว่าฟังจบแล้วให้ผมชื่นใจอีกทีนึงนะครับนะก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะซื้อของผ่าน Shopee Lazada สมัครสินเชื่อผ่านลิงก์เว็บไซต์ข้างล่างนี้ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะก็มีค่าขนมนิดนึงอร่อยๆ <laughs> ยังไงก็ตามนะครับช่องผ่อนยืมกู้ออมถึงจะนำเสนอเรื่องสินเชื่อนะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายนะครับเราควรจะเอาสินเชื่อเนี่ยไปใช้ในการสร้างรายได้สร้างอาชีพใหม่สร้างธุรกิจใหม่นะครับหรือว่าเราอ่ะมีรายจ่ายฉุกเฉินนะครับอย่างเช่นค่าเทอมค่าเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ยค่าซ่อมรถเนี่ยคุณถึงจะใช้นะครับถ้าเกิดคุณเอาเงินไปซื้อของที่ฟุ่มเฟือยนะครับซื้อของที่มันไม่ได้จำเป็นนะครับวันหนึ่งเนี่ยคุณต้องขายของที่จำเป็นทิ้ง เพื่อที่เอามาคืนหนี้นะครับก็เป็นห่วงมากๆเลยนะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับหนี้สินครัวเรือนท่านเรานี่หนักมากเลยตอนนี้ ก็สู้ๆแล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับอุตส่าห์ดูจนจบถึงตอนนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย